โต๊ะไม้ เอ๊ ยังตกลงกันไม่ได้
อ๋อ
กระปุก
ก็เห็นซื้อกันทุกคนเลยมั้ง
ซื้อซื้อ ยังไม่หมดเลย
เหรอ
ใส่ขวดเล็กๆแบ่งๆกันไปใส่ตู้เย็นไว้ นี่และอีกอย่างที่พากันซื้อเนี่ยมีกันแดดของพม่าแต่น้ำ
เออ
ยังไม่ได้ทาเลย เนี่ยซื้อตามคนนี้แหละปรากฏว่ากลับมาไม่ได้ทาแล้ว
ตอนตอนซื้อกลัวเขาสวยกว่า
เออ เออ
ลองทาไปวันเดียว
เออ ทาหน้าไม่ได้หรอก
เออเออนวลนวลแต่มันต้องทาเช้าแล้วเช้ามันก็
พออาบน้ำเสร็จพี่หนูทาโลชั่นก่อนพอทาโลชั่นเสร็จหนูก็ทาไอ้เนี่ยพี่บอกว่า
เออ อ้าวแล้ว ดีมากดีมาก
ไม่แล้วพี่ อันนี้นะคะก็จะเป็น ผัดไทยกุ้งสดเขาบอกว่าเป็น signature ของของร้านนี้นะคะนะจริงจังมากอร่อยมากเลยค่ะขอเชิญเลยนะคะแล้วก็ราคาแบบจับต้องได้
โต๊ะไม้คาเฟ่
อันนี้อันนี้ไซส์ S
เราไซส์ S นะเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหนี่ โอเค
ถ้าสั่ง เอ็กซ์แอล นี่น่าจะประมาณ
เด็กยิ้มใหญ่เลย
ยี่สิบคนทาน เมื่อกี้นี้เขาบอกว่าเนื่องจากอาหารมันจานจานโตใช่ไหมเขาบอกว่า ถ้ากินแล้วไปไม่ไหวมีรีสอร์ทให้นอนนะคะ ขอเชิญชวนนะคะ ที่นี่บางจันร้านอาหารโต๊ะไม้โต๊ะไม้นะคะ
เดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้นะ
สั่งอะไร
มาแล้วครับเสิร์ฟส้มตำ
น่ากินมากกุ้งตัวโตมาก
ไม่ใส่ปลาร้า
นี่ ส้มตำ รสชาติดีมาก
แซ่บไหม
แบบ
รำป่ะ
อือหือ
รำปอ
เยี่ยม
รำบ่รำ
ลำ
เมนูนี้จะมีสองแบบค่ะ มีแหนมข้าวผัดแหนมแล้วก็ผัดไทย ก็จะ
ไซส์ไหนไซส์ไหนเนี่ย
ได้ไม่รู้ Free size
ฟรีไซส์
แล้วก็ข้าวผัดแหนมเนี่ยอร่อยมากค่ะ
อืม
แล้วก็ที่อร่อยมากกว่าข้าวผัดแหนมก็คือ signature ของเขาผัดไทย
เอ
ใช
อ่ นี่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 
ถ้าทานอิ่มแล้วไปไม่ไหวเขามี
อ่าถ้าทานอีกแล้วไปไม่ไหวเขามีรีสอร์ทให้นอนด้วย ไม่ฟรีห้าร้อย
ไม่ฟรีห้าร้อย ลองสปาเกตตี้ครับ สปาเกตตี้ผัดขี้เมา ลองดู อือหือ เยี่ยมเลยเยี่ยม ผัดซีอิ๊ว
ผัดผัดซีอิ๊วครับ อร่อย ร้อน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ร้อนใช่ไหม อืม
ทั้งรำทั้งแซ่บ
อืม อืม
อืม